อันนี้เป็นกิเลนนำโชค หลวงปู่จันทร์โคสโก อายุ 79 ปีนะครับ วัดหาดสองแควนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ จำนวนการจัดสร้างแค่ 500 ตัวนะครับ 500 ตัวนะ สร้างแค่ 2 เนื้อนะครับ คือเนื้อเงินกับเนื้อ กระไหลทองนะครับ เนื้อเงินจำนวนการสร้าง 199 ตัวนะครับ ส่วนเนื้อกระไหลทอง 500 ตัวนะ อันนี้ผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับให้ดูนะ เปิดให้ดูนะครับ อันนี้เดิมๆนะกล่องเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับกระไหลเดิมๆนะครับกระไหลเดิมๆนะครับ นี่สวยงามนะครับ สวยงามนะ ที่ใต้ฐานจะต่อโค้ดนะครับนี่เดี๋ยวผมซูมโค้ดให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ชัดเจนนะครับ นี่ครับ นี่ สร้างน้อยหายากนะครับ สร้างน้อยหายากนะ หลวงปู่จันทร์ครับเป็นเกจิท่านแรกนะครับ ที่สร้างกิเลนนะครับ นี่ครับ นี่สวยงามมากนะครับ ปี 2518 นะ สร้างน้อยหายากนะครับ นี่ครับได้ไปนี่โคตรเท่เลยนะครับ 500 ตัว